สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
วันนี้จะทำเมนูอะไรเนาะนี่
วันนี้เมนูเฮ็ดอีกเลยจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ได้เฮ็ดเนาะจ้ะนี่จะพัดเอาจ้ะ อันนี้ก็ใส่หอมก็นั่นเลยเนาะจ้ะเนาะนี่บักกูใส่ก็ที่ไอ้
เห็ด
ใส่ไฟแรงมากเลย นี่ก็ใส่เลยเด้อจ้ะเด้อต้มไว้แล้วจ้ะเฮ็ดน่ะจ้ะ นี่พัดเลย
เห็ดกระลอยที่พี่โยไปหามาเมื่อเช้านี่จ้ะนี่
อย่างงามเลยจ้ะดูดิ
อันนี้ของพี่โยคนเดียวเด้อจ้ะของน้องแนนเอาไป บ้านเด้อจ้ะนี่
เมื่อเช้านี่ยังหลายหลายจ้ะเพราะเวลาต้มเลยมันจะอยู่ได้แค่นี้เลยจ้ะ
เสียงบา
อันนี้ก็น้ำปลานะจ๊ะ ใส่น้ำปลา ของเมลี่ก็ผัดง่ายๆดีเลยจ้ะไม่มีอะไรมากมายดอกจ้ะและอันนี้ก็ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ นี่คือผัดเผ็ด นั่นเลยจ้ะเมื่อวานนี่ต้มให้ดูเลยเนาะจ้ะเนาะวันนี้ก็ เป็นเมนูผัดนะจ๊ะ
นี่เป็นเห็ดยูคาขาวเด้อจ้ะ
น้องแนนได้ใบโหระพาให้แม่ยังเนาะ ขายแบบนี้อันนี้ก็โหระพาด้วยจ้ะเด้อเฮ็ดมันสุกแล้วก็ผัดก็คือมันสุกเลยแหละเนาะจ้ะเนาะไม่ต้อง ใช้เวลานานนะจ๊ะ เพราะว่าเฮ็ดอันมันสุกอยู่ได้แล้วแล้วทีนี้ก็แค่ผัดแค่นั้นเลยจ้ะใส่เครื่องผัดเครื่องอะไร มาเด้อจ้ะนี่มากินผัดเฮ็ดกับเมลี่เด้อจ้ะเด้อ
เดี๋ยวมีเมนูที่สองเด้อจ้านี่
<laughs> ผัดเฮ็ด
นะจ๊ะนี่ก็เมนูที่สองเด้อจ้ะนี่
อันนี้ก็ล้วนไก่ไว้เลยเนาะจ้ะนี่ปลานั่นแหละจ้ะเอามาให้จ้ะนี่ไก่บ้านจ้ะ แล้วพอดีแหละน้องโยกำลังหิวกันอยู่ดาหิวไปบ้านอยู่
นี่เป็นผัดกะเพราไก่บ้านเด้อจ้า
ผัดกะเพราไม่เห็นได้หากะเพราหน่อยลูก ผัดเผ็ดเฉยๆหรอกว่าไม่มีใครไปหากะเพราจ้ะ ผัดเผ็ดเอาเฉยๆเดี๋ยวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ น้ำปลาจ้า ไม่ได้ทำแบบทำง่ายๆทุกที่นั่นแหละจะไม่ทำอะไรยุ่งยากใช้นั่นจ้ะ เป็นโรนเลยน้องเข็ม ขายได้ดีเลย วันนี้เอาแห้งจริงๆเลยจ้ะนี่เอาแห้งให้จริงๆทุกที่หิวแห้งแต่วันนี้ไม่ต้องเอาหน่อไม้ดองใส่ดอกจะทำแบบแห้งๆเลย
ทำไมยายทำเล็กจัง
ก็มีเมนูสองจานเลยจ้ะ เดี๋ยวนะ หน่อยนิดหน่อยนะโดยจะเป็นหนามมากเลยจ้ะเนาะจะทำแห้งให้เขาก็ มันแห้งจริงๆแต่ต้องเอาน้ำนิดนึง จริงจะค่อยแต่ว่าแม่ทำแต่น้ำให้ วันนี้ก็มีเมนูผัดไก่บ้านได้เด้อจ้าเด้อไปกินข้าวกันไม่ดีเนาะจ้ะเนาะ
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรเนาะนี่
แนะนำเลยค่ะวันนี้ให้น้องแก้มผัดเห็ด
ผัดเห็ดค่ะ
ผัดเห็ดยูคาบอกด้วยค่ะ
ผัดไก่
ผัดไก่ขัวไก่บ้านค่ะ
<laughs> จะขัวหรือจะพัด
อึ่งย่างค่ะ มีพริกค่ะ
มาจ้าวันนี้ก็มีเมนูหลากหลายที่จะแต่ว่าก็ยังขาดผักของพี่โยด้วยจ้ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรด้วยจ้ะนี่
<laughs> เห็นของกินมากเดี๋ยวแม่ก็เลยไปหาผักอะไรมาให้
มาเลยจ้ะนี่ วันนี้ก็ เฮ็ดยูคาขาวที่ว่าพี่โยไปหามาเมื่อเช้าเนี่ยจ้ะนี่ <laughs> พอพัดแล้วก็เหลือแค่นี้แหละจ้านี่มาเดี๋ยวจ้ะมากินข้าวกับพี่โยนะจ้า
ยุบแล้วก็เลือด วันนี้มันมีใบกะเพราหอมๆเด้อลูกเอ้ย กะเพราหายากได้
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ะ เฮ็ดนี่ก็สดๆเลยจ้ะนี่พอไปเก็บมาได้ตอนเช้าแม่ก็ล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะ แล้วก็มาพัด
วันนี้แม่รีทำเชิงขยันก็เข้าไปได้
โอ้
แต่สองดอกจ้ะ
กินกับน้ำพริก
เลยกลับคืน
กินกับน้ำพริกปลาป่นนี่ก็อร่อย
โอเคเอากลองไว้อย่างนั้นอยู่ในฝามันไหม
ช่วงนี้
ไฟฟ้า
ถ้ามีเมนทำได้เฮ็ดมาบ่อยๆนี่ก็เมนูเฮ็ดก็ จะเป็นเมนูหลักเลยจ้ะ
เฮ็ดกำลังออกใหม่ๆจ้ะ ขนาดเพิ่งออกบ้านอื่นเขาก็รู้แล้วจ้ะเขาก็มากันเต็มเลย เขาไปกันละเขาได้กันแมรี่ไปแมรี่ไม่ได้ โอ้เฝ้าบ้านก็ค่อยล่างก็พอแล้วว่าจะไม่ต้องคือจะออกไปก็ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเขารู้นะคือเขาไปหาไปทั่ว
เขาหัวฝนตกมาเนาะเขาก็เตรียมออกมาน่ะ เขาเคยไปหา
โยดูกันมีไข่ไม่ได้จ้ะ
ปลา ปลาของโอ้ปลาของป้าอ่อนก็เคยมีเด็กลูกเสียงว่าเขาว่าตอนนั้นเจ็บไม่บาดไม่ไหวเลย แต่เองไม่อยากไปหาสักทีเนี่ยก็อย่าง
มีหรอก ใครน่ะบอกเก็บไม่หวาดไม่ไหว
ปีที่แล้ว
อืม
คนที่มาน่ะเดี๋ยว
อืม เฮ็ดผึ่งขม
จักเร็วเขาบอกว่าหอกหลายเขาเจ็บปลานั่นน่ะเจ็บอุ้ยได้หลายอ่ะ
ไปอยู่มาจุกปีนั่นแหละ ไม่มีดอก อ่อนๆเฮ็ดผึ่งขม
เฮ็ดผึ่งขมกับน้องแกก็ ยังว่าออกไป2-3 วันที่แล้ว ถามคนกับน้องแก
แต่มันเป็นยูคาดอกดำหน่อยปลาของเนี่ยอ่อนอ่ะ
อืม แต่เห็นน่ะไม่เห็นอยู่โดไอ้โดนโดก็ดำถึงเท่านั้นแต่ว่าผมเห็นได้นั่น
มีไข่ไหมล่ะ
น้องแก้มกินเป็นแต่นี้น่ะ
มึงกินเพื่อนหนูนั่นน่ะ หืม
มีไข่ แม่ที
ไหนไข่ไม่ใช่ซ้ำ
แม่ทีโป๊ดแม่ทีโป๊ด
แม่เห็นมันพองอ่ะ ไม่ใช่ซ้ำ
เออมีใครดอก
ยังเมานี่
ขามัน
อะไรอ่ะ
ผัดเห็ดยูคาขาวก็อร่อยเด้อจ้ะเนี่ย
วันนี้ทำไม ตรงกลางไม่ไปหาเห็ดอ่ะ ต้องไปทางไหน
ไปโรงเรียนเนี่ย
ถึงเลย
อ่ายายเขาแบบเป็นวันเสาร์จะอดบ่ายแล้วมั้งเนี่ย
พรุ่งนี้
ยายเออมันเลยล่ะ
พรุ่งนี้วันเสาร์
เออยายลืมลูกลืมวันแล้ว
อยากจะไปหาอึ่งอยากจะไปนามาคืนนี้เลยไม่ให้ไปคนเดียว
อืม
ฝนลมแรงจ้า
ตอนช่วงฝนถ้าฝนหยุดแล้วยังค่อยไปถ้าตอนฝนตกไม่ต้องไปดอก
นอนแหละนะ
ป่าปีนี่แรงด้วย ไม่ค่อยอยากให้ไปไหนดอก ตอนช่วงฝนตกถ้าฝนหยุดเดี๋ยวไปได้อยู่แล้ว
ผู้ใหญ่จะไปได้ปลาช่อนพนาลัง3 กิโล
ดูว่า น่าจะของเลย ก็วันนั้นปะทวนยังเล่าว่าตรงถนนตรงนั้นน่ะเสียงว่า ปลาชนตัวละขึ้นรูว่าได้มาเข้าได้มันขึ้นมาบนถนน ที่ทวนเราน่ะ
ขนาดกระตัดตะมกเขายังได้ปลาดุกเนาะ
มันจะขึ้นมันถ่วงมันเรื่องน้ำหมดแล้วมันจะนั่น
ก็มาบ้านมาเช้านี่ บ้านร้านยายอิ่งได้มาขายให้นะนางหมด2 โลอ่ะ ปลาดุกในสวนหนึ่ง
ปลาดุกกันไหนมันไปหากันไหนล่ะ
ไอ้พระน้องปืน
มันไม่น่าจะใช่นะลูกภาษาต้องซื้อผมมันจะเอาปลาดุกมาแต่ไหนมันพึงตะมันใหม่
หากันไหนทุกปีมันจะเก่าแม่ คนหนึ่งเลยเอามา
จ้ะวันนี้ก็มี
พระยายเงินก็ไม่รู้
จากใบพักมัน
ผัดกะเพราไก่บ้านแล้วก็ ผัดเห็ด ยูคาขาวนะจ๊ะ
มาเด้อจ้ะเด้อมากินผัดเผ็ดกับแมลี่เด้อจ้ะใครยังไม่กินข้าวก็มากินผงกับแมลี่เด้อ
กินแน่แล้ว
ทำไมน้องแก้ม
เอากินขนมไปอันหนึ่งแล้วเนาะ กินขนม
กิน
กะหรี่ปั๊บไปแล้ว อันหนึ่ง ก็อึ้งอึ้งสิคะ
มันจะมีสามชั้นแล้ว แม่ก็ด้วย หมูสองชั้น
สามชั้นหรือห้าชั้นเลยนะเนาะ
สองชั้น
ตกเออ ตัวล่างนั่นดูโอ้ยมันขาวงามจริงๆเนาะเฮ็ดนั่นนี่
จะไปหาเฮ็ดไหมพวกนี้
อ่อน
เป็นแต่แบบช่วงกำลังตุ้มใหญ่ๆได้จ้ะ
ฟังเองหามาวานตอนเย็นอ่ะไม่ค่อยงอกหรอกมางอกฟังเองหามาจำ ไป
เอาให้จักสอน วันนี้เป็นเมนูโปรดจากผัดกะเพราไก่บ้าน แต่ไม่มีวันนี้ไม่มีใบกะเพราเลยจ้ะ แต่ว่าก็ยังอร่อยเหมือนเดิมจ้ะ อันนี้อึ่งย่างก็อร่อยจ้ะ แก้มแง้อะไรลูก
โอ้ย <laughs> วางโจรพิษอะ
ไข่ค่ะไข่
ไม่ใช่ไข่
ไข่จ้า
เอาแม่ไว้แม่มีตัวไว้ใส่ไข่อะรู้ ไม่กิน
เอาอีกแก ทำไมไม่กินล่ะ
เนี่ย แม่เอา เนี่ย
เอาหนังไข่ไงอ่ะ
เนี่ยไข่
ไหนดูดู
ถ้ามีไข่เนาะ
ก็ตอนป้าให้มาเนี่ยเอาไม่อยากแย่งป้าใช่ไหม
มีแต่แมงวี
มัน
<laughs> เขาเรียกแมงเมา
แมงวี
ไม่มีมันจะกินยังไงได้ลูกเอง ตัวหน่อยผูก
เดี๋ยวตัวพี่จริงหามาน่ะเดี๋ยวนี้ใคร
หลายหลายตัวอยู่นะ
ไปกินไป
นี่ไข่ ไข่เอง
ตอนให้ก็ไม่เอานะ
ทำเป็นหิวจะแบบไม่เอา ผัดเองเผ็ดเอง พริกแม่ม่อมนี่เผ็ดสะใจ เผ็ดจริงๆน้องแก้มเอ่ยยายกับกินได้ใจนี่หรือว่าเอาตักมาแล้วกัน น้องแก้มนั่งมือมองเลยนี่
ยายแหละชอบเอาขนมให้ใบพูด
เอามาให้เฉยๆไม่ใช่ให้กินเนาะให้ชมก่อน ส่วนวันจะกิน โอ้ ไปบ้านห้ามไปทิ้งโถนะ
แต่บ้านกับพ่อกับพระเทศที่กันเนี่ย
เดี๋ยวพักเช้าๆนะ
มันทางพัดเขาคิดเนาะ แก้ม ของขวบหมู
ทำเพชร
หนังนี่
ยายทำเพชรโพด หนูก็เลยกิน
ให้ยายทำเพชรบ่อยๆ
ไม่เอา
เออหุ่นเมือง
นั่งดีๆ ผัดกะเพราเมนูโปรดแต่ว่า อย่างหมดก่อนเลยจ้ะนี่
ไม่ครับ
พี่ติงอยู่บ้านไหม
ดูครับ กินไปเลยแล้วแม่จะกินไก่แทน
อะไรมืดก่อนกันเนี่ย
อึ่ง
อันนี้น้ำพริกไม่มืดเลย
ใครเป็นมัดเนาะ
จะมีอะไรกินก็น้ำพริกอันนี้
มันก็นี่ไงประชบว่ากินก็เฮ็ดอร่อย
มาขัวไก่เพื่อกินขัวไก่กับผ้าเช็ดเลย
อืม
กินไปดูถึงไม่หิว
อืม
ทำไมยาย
ไว้ของเมนูหนองเกมยายเอาดีกว่า
ทำไมยายไม่หนวด
หืม
ทำไมยายไม่
นวดได้หรอ
หนวดตรงเนี่ย
อืม ว่ายายจะเป็นผู้ชายเหรอ
ไปโชว์เป็นผู้ชายอยู่เลย ไปโชว์ไม่หนวด ไปโชว์ตังท้อนทุกวัน
ไม่มาถอนให้ป่าเลย
อยู่บ้านสบาย สบายสบายใจถึงเลย
บายใจเชื่อม
ไอ สบายใจถึงพ่อมาถึง
พ่อมันมาส่ง
บางทีพ่อก็บอกไปอยู่บ้านได้ไหม
ทำไมไม่มาแล้ว
ไม่อยากมา
หืม
ไม่อยากมา
แต่ไม่อยากมา ไม่ใช่อยู่บ้านดูโทษทัศน์หรือเปล่า
ใช่อยู่บ้านอยู่โทรทัศน์
ใครรู้โทรศัพท์เบอร์แกหาใครนะ
แม่เป็นเขาไหม
เนี่ย
น้องแก้มมากินข้าวก็ไม่ยอมชวน FC คุยเว้ย
อืม
ตอนนี้พี่โยกับข้าวหมดสองชามเลยนะจ๊ะ อันนี้ เก่งกว่าน้องแก้มจ้ะ
ได้ชิมเขาเลย เอาวันนี้พวกใครชนะแน่ แม่ชนะแล้ว
แค่นู้นนี่ชนะ
เอ้ยประโชคชนะประโชคเติมเขาสองชามประโชคเติมก่อน
อืม
หนูนี่นาชนะเพราะหนูอิ่มแล้ว
ตอนนี้กินปลาเค็ด อร่อยเลย
วันจน อ่อนมัดแล้วเว้ย
น่าจะรอเองก็เลยนี่
มดกันไหนอ่ะอะไรอยู่
ไป อิ่มที่เหลือ มันติดหัวเนี่ย
ไปโรงเรียนเรียนอะไรเนี่ย
อังกฤษภาษาไทย
พูดได้ไหมภาษาอังกฤษ โอ้โห
ภาษา
เรียนอังกฤษทำไมถึงพูดไม่ได้ล่ะ
ครูสอนอะไรเนี่ย
พูดอะไร พูดไม่ดีหรอ
อืม
สอนทางภาษา
โอ้ครูหนูมีจักคนเราอ่ะ
อังกฤษ
เดี๋ยวนี้เขาวนเรียนวน
เออ
พูดให้ตารางเรียนมาด้วย
อืม
ผัดไก่บ้านก็อร่อยนะจ๊ะนี่นะ
ทีมที่ชนะก็คือ อึงหยาง
อึ่งอ่าง
อึงอะมาล่างข้างอง
นี่เรียนอึ่งอ่าง
เนี่ยอึงอ่างอึงอ่างอึงอ่างนี่ไม่ใช่อึงอ่าง
เป็นไรอ่ะ
อึงกระดูน
เป็นคนธรรมดา
อ่านดีๆอ่านดี
หนูเลยเป็นอึงกระดูน
เชื่อมาเชื่อมา
แม่จะเอาแต่รู้ทำไม
พอได้ยินเสียงโคนก็ปุงวับปุงวับ
หมด
จากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะก็พามาดู ที่การผัดเห็ดยูคาขาวที่แบบโยไปหาเก็บมาเมื่อเช้ากันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ผัดกะเพราไก่นะจ๊ะแต่ว่า เป็นครัวไก่ธรรมดาแต่ไม่มีใบกะเพรานะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดี
ส
ะ
จ้า
วัสดีจ้า รักทุกคนจ้า